ARAN 36 สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการเข้าแอปเป๋าตังนะครับ ปัญหานี้เกิดกับตัวผมเองนะครับ เข้ามา หลายรอบแล้ว ก็เจอปัญหาเดิมๆ คือ ระบบขึ้น pop-up ขึ้นมาว่า ไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้ กรุณาลองใหม่อีกครั้ง แล้วก็ขึ้นโค้ดขึ้นมา ผมเคยลอง ถอดแอปหมายถึงว่าถอนแอปนะ แล้วก็ต้องมาโหลดแอป ลงใหม่ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เข้าใหม่ก็เข้าได้ แต่ว่าเสียเวลาเพราะว่าตรงระบบจะให้สแกน บัตรประชาชน แล้วก็ ทำตามขั้นตอนของระบบก็ ซึ่งใช้เวลาพอสมควร ก็เลย แล้วก็เข้าได้วันหนึ่ง วันต่อมาก็เป็นอีก เกิดปัญหาเดิม ผมก็เลยไปเจอวิธีนึง อันดับแรกก็เข้าไปที่หน้าจอโทรศัพท์ แล้วก็แตะค้างที่แอปนะครับ แล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมา ให้เราคลิกคำว่า สแกน QR ช่วงนี้ก็ระบบก็จะ รัน เพื่อที่จะเข้าสู่ หน้าจอของเป๋าตัง ก็เข้าไปได้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองไปเอาไปทำดูนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ง่ายๆ